หนองบัวลำภูเชิดชูบัว ความดีงามลงตัวหัวใจประสาน นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน คือตำนานนามเมืองอันเรืองยศ มวลประชากล้าคิดกล้าต่อสู้ หนองบัวลำภูจึงปรากฏ บัวหัวใจบัวสายธารบัวบรรพต จึงสวยสดงดงามบัวลำภู
ณ ดินแดนที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณแนวเทือกเขาภูพาน อันปกคลุมด้วยต้นไม้หนาทึบน้อยใหญ่ เสียงสรรพสัตว์ต่างเปล่งเสียงร้องดังก้อง เสมือนหนึ่งมิให้บังเกิดความเงียบสงบ ดั่งคำขวัญที่ว่า ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรม หลวงปู่ขาว เด่นสกาว ถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์ กาบแก้ว บัวบาน โรงพยาบาลหนองบัวลำภู ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ในฐานะสุขศาลา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปรับเป็นสถานีอนามัยชั้นหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับโครงการเร่งรัดพัฒนาชนบท ออกมาให้บริการหน่วยการแพทย์เคลื่อนที่เป็นประจำ พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยสิบเจ็ด เลื่อนฐานะเป็นศูนย์การแพทย์และสถานีอนามัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีพระราชบัญญัติยกฐานะอำเภอเมืองหนองบัวลำภู เป็นจังหวัดหนองบัวลำภู โรงพยาบาลหนองบัวลำภู จึงได้รับการยกฐานะเป็นโรงพยาบาลทั่วไป ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู โดยเป็นโรงพยาบาลทั่วไปในกรอบพิเศษ สองร้อย เตียง
ค่ะ จากที่เราได้กล่าวประวัติของโรงพยาบาลหนองบัวลำภูมาแล้วข้างต้นนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมภาพบรรยากาศในโรงพยาบาลหนองบัวลำภูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เชิญเข้าไปข้างในเลยค่ะ
โรงพยาบาลหนองบัวลำภู ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายแพทย์ธรรมนูญ วิศิษฐ์ธนวัฒน์ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวลำภู ขอบเขตของการให้บริการ หนึ่ง จัดบริหารสุขภาพระดับปฐมภูมิ โดยการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสภาพแก่ประชาชนเขตอำเภอเมืองหนองบัวลำภู สอง จัดบริการสุขภาพระดับทุติยภูมิ และตติยภูมิ ให้บริการรักษาพยาบาลแบบผสมผสาน บูรณาการเป็นองค์รวม แก่ประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อในการบริการด้านสาธารณสุขทุกระดับอย่างต่อเนื่อง สาม พัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขของเครือข่ายในระดับต่างๆ สี่ พัฒนาศักยภาพทรัพยากรและอัตรากำลังที่จำเป็นต่อการบริหารสุขภาพในหน่วยบริการปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ เพื่อพัฒนาสภาวะสุขภาพของประชาชน มีสาขาที่ให้บริการคือ สาขาศัลยกรรม สาขาศัลยกรรมออร์โธปิดิกส์ สาขาอายุรกรรม สาขาสูตินรีเวชกรรม สาขากุมารเวชกรรม สาขาเวชปฏิบัติทั่วไป สาขาจักษุวิทยา สาขากายภาพบำบัด สาขาจิตเวช สาขาทันตกรรม สาขารังสีวิทยา และสาขาแพทย์แผนไทย เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข กำหนดให้โรงพยาบาลทั่วไปทุกแห่งจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาเด็กวัยเตาะแตะ ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แพทย์หญิงเสาวลักษณ์ นาคพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวลำภูในขณะนั้น จึงได้มีดำริให้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริม พัฒนาเด็กวัยเตาะแตะ โรงพยาบาลหนองบัวลำภูขึ้น ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ อาคารกุมารเวชกรรมชั้น สอง เรายังคงจะมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐาน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของประชาชน